จ้าไปไหน
เขา
อ๋อข้ารู้แล้วเรารู้ว่าเจ้าลืมไม่เป็นไรหรอกเราพระอินทร์มีญาณวิเศษเรารู้เรื่องทุกอย่างไม่ต้องห่วงผมช่วยอิงฟ้าฝุดๆเลยข้านิมิตเห็นทุกอย่างแล้ว
สองชั่วโมง
เราเข้าใจเจ้าเจ้าทำได้ขนาดนี้ก็ number one แล้วเจ้าถูกมหาโจรปล้นโมลาแล้วถูกทำร้ายมาใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นไงข้าเห็นข้าเห็นข้ารู้ทุกทางพอข้าใส่หัวยืนรออยู่ได้เจ้าเจ็บใจเพราะเจ้าอยากจะได้โมลาคืนใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะแต่ว่ามันจะมีหนทางใดเล่าตอนเนี้ยเอาลืมหายใจ
แผลรักษาแล้วลูกเจ็บใจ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 เจ้าอยากจะหาวิธีอยากจะไปแย่งเขาคืนใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะ
ถ้าเจ้าอยากไปแย่งคืนอาวุธธรรมดาเจ้าสู้โจรป่าไม่ได้เจ้าต้องมีอาวุธวิเศษ
เหตุใดเล่าข้าถึงสู้มันไม่ได้
เพราะเจ้ายังเก่งไม่พอแต่ข้ามีอาวุธวิเศษที่สามารถเอาชนะโจรและแย่งโมลามาได้ข้าจะมอบอาวุธวิเศษให้เจ้าเสียวแวบเหมือนกันนะเมื่อกี้
ดาบอีกแล้วเหรอ
อีตอนทิ่มเข้าไปก็ระวังมันมืดเลยข้างหลัง backstage อีแรกทิ่มเข้าไปนี่อุ๊กอย่างนี้เลยข้าขอมอบดาบวิเศษให้กับเจ้านั่งลงรับดาบวิเศษข้ารับรองช่วยได้แต่มีดาบวิเศษอย่างเดียวไม่พอถ้าเจ้า
อันนี้ใช้ยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ยากเลย
มีปุ่มไหมหรือว่า
ไม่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 สมมติว่ามะม่วงเราเฉือนตรงนี้ก่อนแล้วก็สับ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 มาถ้าไม่สับถ้าจะกินน้ำปลาหวานนี่ขวางนี้เลยขวางเอ๊เจ้าฉันต้องเคารพอันนี้คือดาบวิเศษจะมาพาเราหลุดไปเรื่อยเปื่อยทำเป็นว่าเป็นพ่อค้าขายผลไม้ไปเลยหมายถึงเอาถ้าเจอโจรฟันมันกลับเลยฟันมันเลย
อ๋อ
แล้วตำแหน่งที่สำคัญคือฟันที่หลังมันเลยรับรองมันไม่รอดฝีมือเจ้า
ใช่นะ เสร็จค่ะแน่
เออ พอฉันต้องเคารพพระอินทร์อยู่ตรงนี้ ไอ้การที่เจ้าถือดาบเอาโอ้ย พระอินทร์ไส้ไหลได้ ดาบยังไม่พอ
ต้องมีอะไรอีกอ่ะ
มันต้องมีคาถามัดใจโมลากลับคืน
บอกแล้วคาถาเดียวกับพระอาจารย์อ่ะ
เราไม่เล่นครับพระอาจารย์แน่นอน คาถานี้
คาถาอะไรเล่า
เจ้าลองฟังข้า โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ผู้ชายรับรองนับพันเธออย่าได้แล ให้ฉันงามดังเทวดาดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายหญิงใดก็ทน ไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเท่านั้นขอให้ รู้คุณ ให้พ่อสะ ให้ถึงทุกเมื่อ โอ้จ้าวันนี้แค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ